ท่านเจ้าภาพ ขอให้ พระเอกอาร์ตอรินขี่ม้า แล้วก็พระนางเอกณัฐฐามณีออกสู้ศึกในครานี้ครับ พวกครับ อัศวริดา มาตรฐานศิลป์ไทยด้านหน้าเวทีครับช่วงนี้พบกับพระเอก อาร์ตอาราดิน และก็นางเอกลูกสาวของ เฉลิมชัย มาลัยนาค และคุณแม่รพีพร น้องอ้อมณัฐฐามณีควบขับอัศวรีดา ไร่รับ ด้านหน้าเวทีให้กับทางคณะท่านเจ้าภาพ กราบขอบคุณครับเมื่อเราขอ ท่านขอเราก็จัดให้ครับท่าน อายิ้มหน่อยพระเอก นางเอกเขายังยิ้ม คือความสวยงาม ที่ดาวร้ายไอ้เตี้ยขาต่อขุนหล่อรุ่งพิรม ยืนหยัดทำการแสดงมาตลอด จนช่วยลูกหลานครับ